แค่สัมผัสตรงนี้ผู้หญิงก็หวั่นไหวจนต้านทานไม่อยู่ ไม่ว่าจะมีคู่ครองแล้วหรือยังผู้หญิงก็ยังคงเป็นสิ่งมีชีวิตที่เต็มไปด้วยอารมณ์และความรู้สึกไวต่อการกระตุ้นทางร่างกายร่างกายของมนุษย์คือเครือข่ายความรู้สึกที่ซับซ้อนซึ่งมีจุดที่ไวต่อสัมผัสเป็นพิเศษเพียงแค่การสัมผัสที่แผ่วเบาก็สามารถทำให้พวกเธอไม่อาจเก็บซ่อนปฏิกิริยาตอบสนองได้ ผู้หญิงอาจใช้เหตุผลควบคุมอารมณ์ได้แต่ร่างกายกลับมีปฏิกิริยาตามธรรมชาติที่แม้แต่ตัวเองก็ยากจะต้านทานและหากคุณรู้จักจุดยุทธศาสตร์บนร่างกายของพวกเธอเพียงสัมผัสเดียวก็อาจทำให้เธอสั่นสะท้านไปทั้งตัวหรือแม้กระทั่งอ่อนระทวยอย่างไม่อาจต้านทานได้แม้ว่าเธอจะมีคนรักอยู่แล้วก็ตาม แล้วจุดเหล่านั้นคือที่ไหนกันทำไมเพียงแค่สัมผัสเบาๆก็ทำให้ผู้หญิงอ่อนไหวและเคลิบเคลิ้มไปกับความรู้สึกวาบหวามได้ หนึ่ง บริเวณลำคอเพียงสัมผัสแผ่วเบาก็ทำให้ใจสั่น ลำคอเป็นหนึ่งในบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกมากที่สุดบนร่างกายของผู้หญิงผิวหนังบริเวณนี้มักจะอ่อนนุ่มและมีเส้นประสาทรับความรู้สึกจำนวนมากทำให้เพียงแค่การสัมผัสเบาๆหรือลมหายใจอุ่นๆก็สามารถทำให้พวกเธอขนลุกได้ สัมผัสลำคอเบาๆขณะพูดคุยการสัมผัสที่ดูเหมือนไม่ได้ตั้งใจระหว่างการสนทนาอาจทำให้ผู้หญิงรู้สึกเหมือนมีกระแสไฟฟ้าแล่นผ่านไปทั่วร่าง จุมพิตแผ่วเบาที่ท้ายทอยนี่คือหนึ่งในการกระทำที่เย้ายวนที่สุดสามารถปลุกเร้าความรู้สึกของผู้หญิงได้ในทันที ลูบไล้ไปตามแนวลำคอความรู้สึกที่ปลายนิ้วหรือลมหายใจอุ่นๆรินรดอยู่ใกล้ลำคอทำให้ผู้หญิงรู้สึกเคลิบเคลิ้มได้ง่ายแม้แต่ผู้หญิงที่ดูเย็นชาที่สุดหากมีใครรู้วิธีสัมผัสลำคอได้ถูกที่ถูกเวลาเธอก็ยากที่จะต้านทานได้เช่นกัน สอง บริเวณใบหูกุญแจไขสู่ประตูแห่งอารมณ์ ใบหูไม่ได้มีไว้แค่ฟังแต่ยังเป็นอีกหนึ่งจุดที่ไวต่อความรู้สึกอย่างยิ่งผู้ชายบางคนอาจไม่ทันสังเกตแต่เมื่อใดที่พวกเขาสัมผัสใบหูหรือกระซิบถ้อยคำหวานๆข้างหูผู้หญิงมักจะรู้สึกวาบหวามอย่างรุนแรง กระซิบข้างหูเมื่อผู้ชายกระซิบด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำชิดริมใบหูผู้หญิงอาจรู้สึกใจเต้นเร็วขึ้นและร่างกายร้อนเผา สัมผัสหรือลูบไล้ใบหูการสัมผัสเบาๆที่ขอบใบหูหรือติ่งหูสามารถสร้างความรู้สึกซาบซ่านที่ยากจะอธิบายได้ ลมหายใจอุ่นๆเพียงแค่ลมหายใจอุ่นๆที่เป่ารดใกล้ใบหูก็สามารถทำให้ผู้หญิงรู้สึกถึงความซ่านสยิวที่แผ่ไปทั่วร่างกายได้บริเวณใบหูจึงเป็นจุดกระตุ้นที่ละเอียดอ่อนไม่โจ่งแจ้งแต่มีประสิทธิภาพอย่างยิ่งในการปลุกเร้าอารมณ์ สาม บริเวณเอวและบั้นเอวจุดอ่อนที่ทำให้ใจละลาย เอวเป็นบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกสูงเพราะมีเส้นประสาทรับความรู้สึกอยู่มากและยังเป็นจุดที่ผู้หญิงหลายคนชอบให้สัมผัสเพราะมันให้ความรู้สึกของการปกป้องและทนุถนอม วางมือบนเอวเบาๆขณะยืนใกล้กันหากผู้ชายวางมือบนเอวของผู้หญิงอย่างเป็นธรรมชาติเธอจะรู้สึกถึงความเชื่อมโยงที่ใกล้ชิดขึ้นมาทันที ลูบจากแผ่นหลังลงมาถึงเอวการลูบไล้จากแผ่นหลังลงมาถึงบั้นเอวอย่างนุ่มนวลสามารถทำให้ผู้หญิงรู้สึกเหมือนถูกพิชิต โอบกอดจากด้านหลังเมื่อผู้ชายโอบเอวผู้หญิงจากด้านหลังสัมผัสที่แนบชิดและความอบอุ่นจะทำให้เธอไม่อาจต้านทานแรงสั่นสะเทือนจากภายในได้ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็งเพียงใดเมื่อถูกสัมผัสที่เอวก็อาจอ่อนระทวยได้ในทันที สี่ บริเวณต้นขา จุดยุทธศาสตร์ปลุกเร้าปรารถนา ผู้หญิงอาจไม่ยอมรับแต่ต้นขาคือหนึ่งในบริเวณที่ไวต่อความรู้สึกที่สุด โดยเฉพาะต้นขาด้านในซึ่งเต็มไปด้วยเส้นประสาทที่พร้อมจะถูกกระตุ้นให้เกิดความรู้สึกสั่นสะท้านอย่างรุนแรง สัมผัสต้นขาเบาๆขณะนั่งใกล้กัน เมื่อคนสองคนนั่งใกล้กันการสัมผัสที่ต้นขาโดยไม่ได้ตั้งใจอาจทำให้ผู้หญิงสะดุ้งเล็กน้อยแต่ในใจกลับไม่อยากจะหลบเลี่ยง ลูบไล้ต้นขาด้านในเป็นการกระทำที่ทำให้ผู้หญิงแทบจะละลายเพราะมันกระตุ้นเส้นประสาทที่ไวต่อความรู้สึกที่สุดโดยตรง วางมือบนต้นขาระหว่างสนทนา ผู้หญิงบางคนยอมรับว่าเมื่อผู้ชายวางมือบนต้นขาของเธอเบาๆขณะพูดคุยเธอจะรู้สึกถึงแรงดึงดูดมหาศาลไม่ว่าเธอจะอยู่ในความสัมพันธ์กับใครอยู่หรือไม่ก็ตาม นี่คือหนึ่งในจุดที่ไวต่อความรู้สึกมากที่สุดเพียงแค่สัมผัสให้ถูกจังหวะก็อาจทำให้ผู้หญิงสูญเสียการควบคุมทางอารมณ์ได้ ร่างกายมีปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณ ไม่ว่าผู้หญิงจะมีคนรักแล้วหรือไม่ร่างกายของเธอก็ยังคงตอบสนองตามธรรมชาติต่อการกระตุ้นที่ถูกจุดบริเวณต่างๆเช่นลำคอใบหูเอวและต้นขาล้วนเป็นจุดที่ปลุกเร้าอารมณ์และสัญชาตญาณดิบของผู้หญิงได้อย่างง่ายดาย สิ่งสำคัญไม่ใช่การจงใจใช้ประโยชน์จากจุดเหล่านี้แต่คือการเข้าใจในความละเอียดอ่อนของร่างกายมนุษย์เมื่อคนสองคนมีความรู้สึกที่ดีต่อกันและเข้าใจซึ่งกันและกันสัมผัสเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงการกระตุ้นแต่ยังเป็นวิธีการสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ผู้หญิงอาจใช้เหตุผลควบคุมการกระทำแต่ร่างกายของพวกเธอยังคงมีปฏิกิริยาตามสัญชาตญาณที่บางครั้งแม้แต่ตัวเองก็ไม่อาจต้านทานได้ ดังนั้นผู้ชายที่ละเอียดอ่อนจะรู้วิธีสร้างช่วงเวลาที่ทำให้ผู้หญิงหวั่นไหวแต่ในขณะเดียวกันก็ให้ความเคารพต่อความรู้สึกและขอบเขตของเธอเสมอ ช่วงเวลาที่ผู้หญิงโหยหาจนแทบทนไม่ไหวผู้ชายรู้หรือยัง ผู้หญิงถึงแม้ว่าเข้มแข็งและหยิ่งในศักดิ์ศรีเพียงใดก็ย่อมมีช่วงเวลาในชีวิตที่ปรารถนาความรักความเอาใจใส่และความใกล้ชิดจากผู้ชายของเธอมากกว่าครั้งไหนๆมันไม่ใช่แค่ความต้องการทางกายแต่คือความโหยหาทางอารมณ์จิตใจและการเชื่อมโยงในความสัมพันธ์ แล้วช่วงเวลาไหนบ้างที่ผู้หญิงรู้สึกโหยหาผู้ชายจนแทบทนไม่ไหว หากผู้ชายที่ทิ้งทีเข้าใจสิ่งนี้เขาก็จะกุมกุญแจสู่หัวใจที่จะทำให้ผู้หญิงของเขาหลงไหลและผูกพันไม่ยอมห่าง หนึ่ง เมื่อผู้หญิงอยู่ในช่วงตกไข่ความต้องการทางร่างกายพุ่งสูงสุด นี่เป็นหนึ่งในช่วงเวลาที่ชัดเจนที่สุดที่ผู้หญิงมีความต้องการสูงตามหลักชีววิทยาช่วงกลางของรอบเดือนประมาณวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก ของรอบเดือน ยี่สิบแปด วันระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนและเทสโทสเตอโรนในร่างกายผู้หญิงจะเพิ่มสูงขึ้น ทำให้เธออ่อนไหวต่อสัญญาณจากผู้ชายเป็นพิเศษ สัญญาณที่สังเกตได้ โออารมณ์แปรปรวนง่ายบางครั้งอาจจะขี้อ้อนมากกว่าปกติ โอแววตาเป็นประกายมีเสน่ห์ดึงดูดมากขึ้นโดยที่เจ้าตัวอาจไม่รู้ โอชอบการสัมผัสที่อ่อนโยนและความใกล้ชิดจากผู้ชาย โอเลือกเสื้อผ้าที่ดูเป็นผู้หญิงและเซ็กซี่ขึ้นโดยไม่รู้ตัว นี่คือช่วงเวลาที่ผู้หญิงต้องการได้รับความรักและความใกล้ชิดจากคนที่เธอรักหากผู้ชายรู้จักใช้โอกาสนี้สร้างความผูกพันทางอารมณ์ที่ลึกซึ้งความสัมพันธ์จะยิ่งร้อนแรงและแนบแน่นกว่าที่เคย สอง เมื่อผู้หญิงรู้สึกเหงาและถูกทอดทิ้ง ไม่ว่าจะอยู่ในความสัมพันธ์หรือยังโสดผู้หญิงย่อมมีช่วงเวลาที่รู้สึกอ้างว้างและโดดเดี่ยวอาจเป็นตอนที่คนรักหรือสามีละเลยไม่ใส่ใจเท่าที่ควรหรือตอนที่ต้องเผชิญปัญหาในชีวิตการงานและครอบครัวโดยไม่มีใครเข้าใจอย่างแท้จริงหรือในคืนดึกที่ความเหงาเข้าครอบงำจิตใจ ในช่วงเวลาเช่นนี้หากมีผู้ชายสักคนปรากฏตัวขึ้นมาอย่างถูกที่ถูกเวลามอบความห่วงใยที่จริงใจคำถามไถ่ที่อบอุ่นหรืออ้อมกอดที่อ่อนโยนพวกเธอจะหวั่นไหวได้ง่ายมากผู้หญิงไม่ได้ต้องการแค่คนรักแต่ต้องการเพื่อนคู่คิดที่สามารถแบ่งปันทุกความรู้สึกได้ สาม เมื่อเธอเห็นภาพของผู้ชายที่แข็งแกร่งมั่นใจและมีเสน่ห์ ปฏิเสธไม่ได้ว่าแรงดึงดูดจากผู้ชายที่มีความเป็นชายสูงมีวุฒิภาวะและมั่นใจในตัวเองสามารถทำให้ผู้หญิงโหยหาจนแทบทนไม่ไหวโดยเฉพาะเมื่อผู้หญิงได้พบกับผู้ชายที่มีลักษณะดังนี้ น้ำเสียงทุ้มอบอุ่นและบุคลิกที่มั่นคง ร่างกายกำยำโดยเฉพาะแผ่นหลังและไหล่กว้างที่เป็นสัญลักษณ์ของการปกป้อง การแต่งกายที่ดูดีมีสไตล์และมีความเป็นชาย แววตาที่สื่อความหมายทั้งลึกซึ้งและน่าค้นหา เพียงแค่ผู้ชายคนหนึ่งปรากฏตัวด้วยมาดที่เข้มแข็งสุขุมแต่ยังคงมีความอ่อนโยนในเวลาที่เหมาะสมผู้หญิงก็จะถูกดึงดูดโดยที่บางครั้งตัวเองก็หาเหตุผลไม่ได้ สี่ เมื่อผู้หญิงถูกกระตุ้นด้วยความแปลกใหม่และการผจญภัย ความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์คือศัตรูตัวร้ายของความปรารถนาผู้ชายบางครั้งไม่รู้ว่าผู้หญิงนั้นง่ายที่จะหลงไหลไปกับความแปลกใหม่และความประหลาดใจในความรักเมื่อเธอได้ไปเที่ยวในที่ใหม่ๆที่สร้างความประทับใจเมื่อได้พบเจอผู้ชายที่น่าสนใจหรือเมื่อผู้ชายข้างกายรู้จักสร้างสรรค์ช่วงเวลาที่น่าจดจำความปรารถนาในตัวเธอก็จะถูกปลุกขึ้นมาอย่างรุนแรง สิ่งที่ทำให้ผู้หญิงตื่นเต้นและอยากถูกรัก โอเดตที่ไม่คาดคิดและเต็มไปด้วยความโรแมนติก โอการหยอกล้อที่ขี้เล่นในการสื่อสาร โอคำพูดหวานๆที่ไม่ได้มาจากคำพูดซ้ำซากแต่มาจากหัวใจจริงๆผู้หญิงรักด้วยความรู้สึกและเมื่อความรู้สึกถูกกระตุ้นอย่างถูกวิธีเธอจะเป็นฝ่ายเข้าหาผู้ชายที่เธอปรารถนาเอง ห้า เมื่อเธอเพิ่งผ่านจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญในชีวิต ผู้หญิงมักจะมีอารมณ์ที่อ่อนไหวเป็นพิเศษหลังจากผ่านการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญในชีวิตเช่น เพิ่งประสบความสำเร็จครั้งใหญ่ในหน้าที่การงานและต้องการใครสักคนมาแบ่งปันความสุข เพิ่งผ่านเรื่องสะเตือนใจและต้องการไหล่ไว้พักพิง เพิ่งจบความสัมพันธ์ครั้งเก่าและโหยหาการเยียวยาทางความรู้สึก ในช่วงเวลาเหล่านี้หากมีผู้ชายที่อบอุ่นและเข้าใจอยู่เคียงข้างผู้หญิงก็พร้อมจะเปิดใจและมอบสิ่งที่ลึกซึ้งที่สุดในหัวใจของเธอให้ ผู้หญิงไม่ได้มีความต้องการแค่ทางร่างกายแต่ยังต้องการความรักความเอาใจใส่ความเข้าใจและการปกป้องมีหลายช่วงเวลาในชีวิตที่เธอปรารถนาผู้ชายข้างกายมากกว่าครั้งไหนๆและหากผู้ชายคนนั้นรู้จักไขว่คว้าโอกาสเขาก็จะกลายเป็นคนพิเศษที่ไม่มีใครแทนที่ได้ในใจเธออย่าปล่อยให้ผู้หญิงของคุณต้องเผชิญกับความเหงาโดยปราศจากความใส่ใจจากคุณจงละเอียดอ่อนพอที่จะรับระ รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เธอต้องการคุณจริงๆและในตอนนั้นแค่อ้อมกอดเดียวคำพูดที่จริงใจหรือการกระทำที่แสดงถึงความรักก็เพียงพอที่จะทำให้เธอไปไหนจากคุณไม่ได้แล้ว หงเฮงใบหน้าแบบนี้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงมีความต้องการสูง ตั้งแต่สมัยโบราณมนุษย์ให้ความสนใจในศาสตร์แห่งการอ่านใบหน้าหรือ หงเฮงซึ่งเชื่อว่าลักษณะบนร่างกายสามารถสะท้อนถึงบุคลิกอารมณ์รวมถึงความต้องการทางเพศได้โดยใบหน้าถือเป็นส่วนที่เปิดเผยเรื่องราวเกี่ยวกับผู้หญิงได้มากมายรวมถึงระดับความต้องการและความปรารถนาทางอารมณ์ของพวกเธอ ศาสตร์หงเฮงและจิตวิทยาหลายแขนงชี้ว่ามีลักษณะบางอย่างบนใบหน้าที่สัมพันธ์อย่างใกล้ชิดกับความต้องการทางเพศของผู้หญิงผู้หญิงที่มีลักษณะเหล่านี้มักจะมีอารมณ์ที่ร้อนแรงมีแดมมีและมักจะดึงดูดเข้าสู่ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าคนอื่นๆลักษณะเหล่านั้นคืออะไรบ้าง เรามาค้นพบกัน หนึ่ง ริมฝีปากอวบอิ่มสัญลักษณ์ของความเย้ายวนและแรงปรารถนา ริมฝีปากเป็นลักษณะที่สังเกตได้ง่ายที่สุดเกี่ยวกับระดับความต้องการของผู้หญิงผู้หญิงที่มีริมฝีปากอวบอิ่มและหนามักถูกมองว่ามีชีวิตรักที่เข้มข้นและร้อนแรงกว่า ทำไมริมฝีปากอวบอิ่มจึงเกี่ยวกับความต้องการสูง โอสัญลักษณ์ของความเซ็กซี่ริมฝีปากที่เต็มอิ่มเป็นสัญลักษณ์ของความเย้ายวนโดยธรรมชาติผู้หญิงที่มีลักษณะนี้มักมีนิสัยเปิดเผยไม่กลัวที่จะแสดงความรู้สึกและปรารถนาในความรักอย่างแรงกล้า โอฮอร์โมนตามการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ผู้หญิงที่มีริมฝีปากอิ่มมักจะมีระดับฮอร์โมนเพศหญิงสูงซึ่งส่งผลโดยตรงต่อความต้องการทางเพศ โอการแสดงออกผู้หญิงริมฝีปากบางมักถูกมองว่าเก็บตัวในเรื่องความสัมพันธ์และไม่ค่อยเป็นฝ่ายเริ่มต้นในขณะที่ผู้หญิงริมฝีปากอิ่มมักจะแสดงอารมณ์ได้ง่ายกว่าและมีแนวโน้มที่จะแสวงหาประสบการณ์ที่ร้อนแรง สอง ดวงตาโตสดใสและมีประกายหน้าต่างของอารมณ์ที่รุนแรง คนมักกล่าวว่าดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจและในความเป็นจริงดวงตาก็เผยให้เห็นถึงความต้องการทางอารมณ์และร่างกายของผู้หญิงได้เช่นกัน ลักษณะที่สังเกตได้ในดวงตาของผู้หญิงที่มีความต้องการสูง โอดวงตากลมโตมีความลึกและแสดงอารมณ์ได้ชัดเจน โอแววตาสดใสมีชีวิตชีวาแสดงความรู้สึกได้ง่ายเมื่อพูดคุย โอดวงตาเป็นประกายและมักจะอินไปกับเรื่องราวต่างๆอย่างหลงไหล ผู้หญิงที่มีดวงตาโตมักจะอ่อนไหวต่อความรู้สึกได้ง่ายพวกเธอหวั่นไหวง่ายและมักจะมองหาความสัมพันธ์ที่มีการเชื่อมต่อทางอารมณ์อย่างลึกซึ้งพวกเธอยังไม่ลังเลที่จะแสดงความรักและต้องการความเข้าใจจากอีกฝ่ายในทางกลับกันผู้หญิงที่มีดวงตาเล็กหรือแววตาเย็นชามักจะแสดงอารมณ์ได้ยากกว่าและไม่ค่อยเป็นฝ่ายรุกในความสัมพันธ์ สาม ปากกว้างสัญญาณของความกล้าแสดงออกและความแข็งแกร่ง ในศาสตร์หงเฮงปากกว้างมักถูกมองว่าเป็นสัญญาณของความกระตือรือร้นความแข็งแกร่งและการมีชีวิตรักที่สมบูรณ์ผู้หญิงที่มีปากกว้างมักจะเปิดเผยในเรื่องความรักและไม่ลังเลที่จะแสดงความต้องการของตนเอง ลักษณะของผู้หญิงปากกว้าง โอมีแนวโน้มที่จะสื่อสารได้ดีพูดจาน่าดึงดูดและมีเสน่ห์ โอแสดงออกถึงความมั่นใจและสบายสบายในความสัมพันธ์ โอมีความสามารถในการสร้างแรงดึงดูดพิเศษต่อเพศตรงข้าม ผู้หญิงเหล่านี้มักจะไม่ยึดติดกับกฎเกณฑ์แบบดั้งเดิมแต่พร้อมที่จะสำรวจและทดลองสิ่งใหม่ๆด้วยเหตุนี้พวกเธอจึงมักมีความต้องการสูงและมองหาความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยอารมณ์ สี่ โหนกแก้มอิ่มเต็ม สัญญาณของพลังและชีวิตชีวา ตามความเชื่อทางหงเฮงผู้หญิงที่มีโหนกแก้มสูงและอิ่มเต็มมักมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามเป็นพิเศษสิ่งนี้ไม่เพียงเกี่ยวกับความงามภายนอกแต่ยังสะท้อนถึงความแข็งแกร่งทางอารมณ์และความต้องการทางร่างกายของเธอด้วย ทำไมโหนกแก้มอิ่มเต็มจึงเกี่ยวข้องกับความต้องการสูง โอผู้ที่มีโหนกแก้มอิ่มเต็มมักมีระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนสูงซึ่งเพิ่มความต้องการทางอารมณ์และร่างกาย โอพวกเธอมีพลังบวกเปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวาและมักจะดึงดูดความสัมพันธ์ที่ร้อนแรง โอมีเสน่ห์พิเศษและความสามารถในการเชื่อมต่อกับเพศตรงข้าม ในทางกลับกันผู้ที่มีโหนกแก้มตอบมักถูกมองว่าค่อนข้างเก็บตัวในเรื่องความรักและไม่ค่อยแสดงความต้องการของตนเอง ห้า โครงหน้าอ่อนโยนและมีความเป็นผู้หญิงการแสดงออกถึงเสน่ห์โดยธรรมชาติ ผู้หญิงที่มีใบหน้าสมส่วนและมีเส้นสายที่อ่อนโยนมักจะมีชีวิตรักที่สมบูรณ์กว่าพวกเธอสามารถดึงดูดผู้อื่นได้อย่างง่ายดายด้วยความอ่อนหวานความเป็นผู้หญิงและมีเสน่ห์เฉพาะตัว ลักษณะที่สังเกตได้ โอคางมนไม่แหลมจนเกินไป โอแนวกรามที่อ่อนช้อยไม่เป็นสันคม โอใบหน้าที่สมดุลและกลมกลืน ผู้ที่มีใบหน้าอ่อนโยนมักมีแนวโน้มที่จะโรแมนติกชอบความใกล้ชิดและต้องการความรักที่สมบูรณ์แบบ แม้ว่าจะไม่สามารถยืนยันได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงความเชื่อมโยงระหว่างใบหน้ากับความต้องการของผู้หญิงแต่ในความเป็นจริงลักษณะข้างต้นได้รับการยืนยันจากศาสตร์หงเฮงและจิตวิทยาว่ามีความเกี่ยวข้องกับชีวิตรักและความต้องการทางเพศ ผู้หญิงที่มีริมฝีปากอวบอิ่มดวงตาสดใสปากกว้างโหนกแก้มอิ่มเต็มและใบหน้าที่อ่อนโยนมักจะมีแนวโน้มที่จะเปิดเผยมีอารมณ์ความรู้สึกที่หลากหลายและมีความต้อ องค์การสูงกว่าอย่างไรก็ตามนอกจากลักษณะเหล่านี้และบุคลิกภาพสภาพแวดล้อมและประสบการณ์ส่วนตัวก็มีผลต่อความต้องการและอารมณ์ของคนคนหนึ่งไม่น้อยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่ควรตัดสินผู้หญิงคนหนึ่งเพียงแค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่แก่นแท้ยังคงอยู่ที่ความเข้าใจการเชื่อมต่อและการแบ่งปันในความสัมพันธ์เพื่อให้ทั้งสองฝ่ายมีความสุขและสมหวัง สิ่งนี้ของผู้ชายยิ่งใหญ่เท่าไหร่ผู้หญิงยิ่งปรารถนา ในโลกของความรักและการแต่งงานผู้หญิงมักมีเกณฑ์ของตัวเองในการเลือกผู้ชายในชีวิตหลายคนเข้าใจผิดว่าสิ่งที่ผู้หญิงสนใจที่สุดในตัวผู้ชายคือรูปลักษณ์หรือฐานะการเงินแต่ความจริงแล้วไม่ใช่ทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งในตัวผู้ชายที่ยิ่งใหญ่เท่าไหร่ผู้หญิงก็ยิ่งต้องการและปรารถนามากขึ้นเท่านั้นนี่ไม่ใช่แค่ปัจจัยที่ทำให้ผู้ชายมีเสน่ห์ขึ้นแต่ยังเป็นตัวตัดสินระดับความไว้วางใจความเคารพและความชื่นชมที่ผู้หญิงจะมอบให้เขา สิ่งนั้นคืออะไร หนึ่ง ความมั่นใจและภาวะผู้นำ ไม่มีอะไรดึงดูดผู้หญิงได้เท่ากับผู้ชายที่มีความมั่นใจความมั่นใจไม่ได้แสดงออกแค่ผ่านคำพูดหรือท่าทางการเดินแต่คือทัศนคติต่อชีวิตผู้ชายที่มีความมั่นใจสูงจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกอุ่นใจเมื่ออยู่ข้างๆเขารู้ว่าตัวเองเป็นใครต้องการอะไรและกล้าที่จะไล่ตามเป้าหมายจนถึงที่สุด ในทางกลับกันผู้ชายที่ขาดความมั่นใจลังเลและหวาดกลัวต่อทุกอุปสรรคย่อมยากที่จะชนะใจผู้หญิงได้ผู้หญิงมักจะหลงใหลผู้ชายที่สามารถยืนหยัดต่อสู้กับความยากลำบากกล้าเผชิญหน้ากับความท้าทายและไม่ลังเลที่จะปกป้องสิ่งที่สำคัญสำหรับเขา สอง จิตใจที่กว้างขวาง ผู้หญิงไม่ได้รักด้วยหูแต่รักด้วยหัวใจผู้ชายที่มีจิตใจกว้างขวางรู้จักให้อภัยและมีความเมตตาจะทำให้ผู้หญิงรู้สึกปลอดภัยและได้รับความรักอย่างเต็มเปี่ยมเธออยากอยู่ข้างผู้ชายที่สามารถยอมรับข้อบกพร่องของเธอได้รู้จักให้อภัยเมื่อจำเป็นและปฏิบัติต่อคนรอบข้างเป็นอย่างดี ผู้ชายที่มีจิตใจกว้างขวางไม่เพียงแต่เป็นที่รักของผู้หญิงแต่ยังเป็นที่นับถือของคนทั่วไปเขาไม่เห็นแก่ตัวไม่ใจแคบไม่คิดเล็กคิดน้อยแต่รู้จักวางตัวอย่างเหมาะสมทำให้ผู้หญิงของเขารู้สึกภาคภูมิใจที่ได้เดินเคียงข้าง สาม ความสามารถในการปกป้องและดูแล ผู้หญิงมักมองหาความรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ผู้ชายที่สามารถปกป้องผู้หญิงของเขาได้ทั้งทางร่างกายและจิตใจจะได้รับความไว้วางใจอย่างสมบูรณ์นี่ไม่ได้หมายความว่าผู้หญิงต้องการผู้ชายที่ร่ำรวยแต่ต้องการคนที่มีความสามารถในการฝ่าฟันอุปสรรคและมีเจตจำนงที่แน่วแน่ในการสร้างอนาคต เมื่อผู้ชายมีหน้าที่การงานที่มั่นคงสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้เขาจะมอบความรู้สึกมั่นคงให้กับผู้หญิงในทางกลับกันหากผู้ชายอ่อนแอไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนจนทำให้ผู้หญิงต้องมาคอยกังวลแทนต่อให้ความรักจะยิ่งใหญ่แค่ไหนก็ยากที่จะประคองไปได้นาน สี่ ความอดทนและวุฒิภาวะ ผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่คือคนที่รู้จักควบคุมอารมณ์คิดก่อนทำและมีความอดทนพอที่จะรับฟังและทำความเข้าใจผู้หญิงไม่ชอบผู้ชายที่อารมณ์ร้อนหุนหันพลันแล่นหรือขาดวุฒิภาวะ ผู้ชายที่มีวุฒิภาวะสูงจะรู้วิธีรับมือกับทุกสถานการณ์ในชีวิตอย่างใจเย็นเขาจะไม่หวั่นไหวไปกับอารมณ์ชั่ววูบและไม่ปล่อยให้ปัจจัยภายนอกมามีอิทธิพลต่อตัวเองความสุขุมเยือกเย็นนี้เองที่สร้างเสน่ห์พิเศษทำให้ผู้หญิงรู้สึกไว้วางใจและอยากพึ่งพิง ห้า ความเมตตาและการให้อภัย ในทุกความสัมพันธ์ย่อมมีช่วงเวลาของความขัดแย้งและเข้าใจผิดผู้ชายที่มีความเมตตาจะรู้วิธีจัดการทุกอย่างอย่างนุ่มนวลแทนที่จะดื้อรั้นหรือเอาชนะผู้หญิงผู้หญิงต้องการผู้ชายที่เข้าใจเธอพร้อมที่จะมองข้ามเรื่องเล็กๆน้อยๆและไม่ปล่อยให้ทิฐิมาอยู่เหนือความรัก เมื่อผู้ชายมีจิตใจที่กว้างขวางรู้จักให้อภัยและคิดถึงผู้อื่นเขาจะกลายเป็นที่พึ่งที่มั่นคงในสายตาของผู้หญิง สิ่งที่ผู้หญิงต้องการจากผู้ชายไม่ใช่รูปลักษณ์ที่ดูดีหรือความร่ำรวยชั่วคราวแต่คือคุณค่าจากภายในผู้ชายที่มีความมั่นใจที่ยิ่งใหญ่จิตใจที่กว้างขวางความสามารถในการปกป้องที่แข็งแกร่งวุฒิภาวะและความเมตตาจะเป็นผู้ชายในอุดมคติที่ผู้หญิงปรารถนาเสมอ ดังนั้นหากผู้ชายอยากมีเสน่ห์มากขึ้นในสายตาผู้หญิงจงฝึกฝนคุณสมบัติเหล่านี้เพราะเมื่อผู้ชายมีสิ่งนี้ที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าจะเป็นภาวะผู้นำหัวใจหรือสติ ยัญญาผู้หญิงก็จะยิ่งปรารถนาและเห็นคุณค่าในตัวเขามากขึ้นเท่านั้น เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงนอกใจเพราะโหยหาสิ่งนี้ การนอกใจไม่ใช่เรื่องแปลกในสังคมสมัยใหม่และสาเหตุที่ทำให้ผู้หญิงหักหลังสามีก็มีความหลากหลายหลายคนคิดว่าผู้หญิงนอกใจเพราะเงินหรือความต้องการทางกายแต่ความจริงแล้วมันซับซ้อนกว่านั้นมีสิ่งหนึ่งที่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่นอกใจล้วนโหยหาและปรารถนาจนถึงขั้นที่พวกเธอยอมแลกความสุขในครอบครัวเพื่อตามหามัน สิ่งนั้นคืออะไร หนึ่ง ความเอาใจใส่ความรักและความเข้าใจ ผู้หญิงไม่เหมือนผู้ชายตรงที่พวกเธอไม่นอกใจเพียงเพราะความต้องการทางกายสิ่งที่เธอโหยหาที่สุดในความรักไม่ใช่ความแปลกใหม่ทางร่างกายแต่คือความรู้สึกที่ได้รับความเอาใจใส่ได้รับความรักและความเข้าใจ เมื่อชีวิตแต่งงานดำเนินไปนานวันสามีหลายคนเริ่มเฉยเมยมองภรรยาเป็นของตายและไม่ดูแลใส่ใจเหมือนวันแรกๆผู้หญิงที่รู้สึกโดดเดี่ยวในชีวิตคู่ของตัวเองจะหวั่นไหวได้ง่ายเมื่อมีใครสักคนมอบคำพูดที่อ่อนโยนความห่วงใยที่จริงใจและการรับฟังอย่างแท้จริงเมื่อผู้ชายคนอื่นปรากฏตัวและทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าและได้รับการทนุถนอมเธออาจถลำลึกเข้าสู่ความสัมพันธ์นอกสมรสเพียงเพื่อต้องการตามหาความรู้สึกของการเป็นที่รักซึ่งเธอได้ทำหล่นหายไป สอง ความรู้สึกว่าตัวเองเป็นที่ปรารถนาและมีเสน่ห์ อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญที่ทำให้ผู้หญิงนอกใจคือความต้องการที่จะเป็นที่ปรารถนาและน่าหลงใหลในสายตาของใครสักคนเมื่อก้าวเข้าสู่ชีวิตสมรสบทบาทของภรรยาค่อยๆเปลี่ยนเป็นแม่บ้านเป็นคนดูแลครอบครัวและบางครั้งพวกเธอก็รู้สึกว่าตัวเองไม่น่าดึงดูดในสายตาของสามีอีกต่อไปคำชมเริ่มน้อยลงสายตาชื่นชมเริ่มหายไปทำให้เธอรู้สึกว่าตัวเองเป็นแค่ผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง แต่เมื่อมีผู้ชายคนอื่นเข้ามาแสดงความชื่นชมในตัวเธอมอบสายตาที่หลงใหลและชื่นชมในเสน่ห์ของเธอเธอจะรู้สึกเหมือนได้กลับไปเป็นสาวอีกครั้งความปรารถนานี้รุนแรงถึงขั้นที่อาจทำให้เธอไม่สนใจสิ่งใดเพื่อรักษาความรู้สึกนั้นไว้แม้จะรู้ดีว่ากำลังเดินอยู่บนเส้นทางที่ผิด สาม ความโรแมนติกและอารมณ์ที่ร้อนแรง ชีวิตแต่งงานที่ยาวนานมักจะตกอยู่ในความเบื่อหน่ายการงานลูกและความกดดันในชีวิตทำให้สามีภรรยาไม่มีเวลาให้กันการออกเดทเริ่มห่างหายคำพูดหวานๆกลายเป็นของฟุ่มเฟือยผู้หญิงไม่ต้องการวัตถุมากมายแต่เธอต้องการความโรแมนติกเพื่อหล่อเลี้ยงอารมณ์ เมื่อมีผู้ชายที่พร้อมจะมอบสิ่งหวานๆเหล่านี้ให้เธอไม่ว่าจะเป็นข้อความห่วงใยทุกวันการนัดเดทที่ไม่คาดฝันหรือเพียงแค่ดอกไม้ช่อหนึ่งโดยไม่มีเหตุผลเธอจะถูกดึงดูดเข้าไปในอารมณ์ที่รุนแรงนั้นความโรแมนติกนี้เปรียบเสมือนยาเสพทางใจที่ทำให้เธอหลงลืมความจริงและดำดิ่งไปกับสิ่งใหม่ๆแม้จะรู้ว่าเป็นเพียงเรื่องชั่วคราว สี่ ความรู้สึกว่าได้รับความเคารพและทนุถนอม ภรรยาคนหนึ่งอาจเสียสละช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตเพื่อดูแลครอบครัวแต่หากเธอไม่ได้รับการยอมรับนับถือจากสามีเธอย่อมรู้สึกเจ็บปวดเมื่ออยู่กับผู้ชายคนอื่นเธอได้รับการใส่ใจในเรื่องเล็กๆน้อยๆมีคนรับฟังทุกเรื่องราวในใจและแบ่งเบาความกดดันในชีวิตเธอจะรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนสำคัญ ความรู้สึกนี้ไม่ได้แสดงออกแค่ผ่านคำพูด แต่ผ่านการกระทำหากสามีไม่เคยใส่ใจความรู้สึกของภรรยาไม่เคยถามว่าเธอเหนื่อยไหมมีความสุขไหมหรือเศร้าไหมผู้ชายคนอื่นที่ทำสิ่งนั้นได้ก็จะสามารถเข้ามาครอบครองหัวใจของเธอได้อย่างง่ายดาย ห้า การหลีกหนีจากความกดดันและความรับผิดชอบในครอบครัว การแต่งงานไม่ใช่แค่ความรักแต่คือความรับผิดชอบหลังจากแต่งงานผู้หญิงต้องแบกรับภาระมากมายดูแลลูกจัดการงานบ้านสนับสนุนสามีและเอาใจครอบครัวทั้งสองฝ่ายชีวิตที่ซ้ำซากจำเจทำให้เธอรู้สึกเหมือนติดอยู่ในกรง ความสัมพันธ์นอกสมรสเปรียบเสมือนทางออกชั่วคราวที่ที่เธอสามารถลืมความรับผิดชอบและใช้ชีวิตเพื่อตัวเองได้ เธอได้เพลิดเพลินกับช่วงเวลาแห่งความสุขได้เป็นตัวของตัวเองโดยไม่มีข้อผูกมัดนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้ผู้หญิงหลายคนแม้จะรู้ว่าผิดแต่ก็หยุดไม่ได้ บทสรุป เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงที่นอกใจไม่ใช่เพราะเงินหรือความต้องการทางกายเพียงอย่างเดียวแต่เพราะพวกเธอโหยหาความรู้สึกของการเป็นที่รักเป็นที่ยอมรับเป็นที่ปรารถนาและได้ใช้ชีวิตอย่างโรแมนติกเธอต้องการค้นหาตัวเองอีกครั้งต้องการกลับไปสัมผัสความรู้สึกรักที่ร้อนแรงเหมือนวันแรกๆและต้องการหลีกหนีจากคอความเหงาและความกดดันที่มองไม่เห็นในชีวิตคู่ อย่างไรก็ตามการนอกใจไม่ใช่ทางออกสำหรับปัญหาในชีวิตสมรสอารมณ์ที่ร้อนแรงนั้นเป็นเพียงเรื่องชั่วคราวแต่ผลที่ตามมาอาจคงอยู่ตลอดไปหากผู้หญิงคนหนึ่งรู้สึกไม่มีความสุขในชีวิตแต่งงานแทนที่จะไปหาความสุขจากข้างนอกเธอควรจะพูดคุยกับสามีอย่างตรงไปตรงมาเพื่อช่วยกันหาทางเติมความรักและฟื้นฟูความสัมพันธ์ เพราะท้ายที่สุดแล้วสิ่งที่ผู้หญิงต้องการอย่างแท้จริงไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่หลบหลบซ่อนๆแต่คือความรักที่จริงใจและยั่งยืนจากครอบครัวของเธอเอง